JF-17 Thunder เครื่องบินขับไล่เบาแบบ multirole ที่เป็นความร่วมมือระหว่างจีนและปากีสถาน ได้กลายเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มที่น่าจับตามองที่สุดในตลาดอาวุธโลก โดยเฉพาะในปี 2026 ที่มีการปรับปรุงระบบอาวุธและขีปนาวุธที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ไม่เพียงแต่ความสามารถในการโจมตีภาคพื้นดินเท่านั้น แต่ยังรวมถึงขีดความสามารถด้านอากาศสู่อากาศและภารกิจป้องกันทางอากาศที่สำคัญ ในปี 2026 JF-17 Thunder รุ่นล่าสุดหรือที่เรียกกันว่า Block III ได้รับการติดตั้งระบบเรดาร์ AESA แบบ KLJ-7A ซึ่งช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายในระยะไกลได้อย่างแม่นยำ และที่สำคัญที่สุดคือขีปนาวุธที่ติดตั้งกับ JF-17 นั้นมีความหลากหลายและทรงพลังทั้งแบบนำวิถีด้วยเรดาร์อินฟราเรดและ GPS มาเริ่มกันที่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่เป็นจุดเด่นของ JF-17 Thunder Block III ในปี 2026 อย่าง PL-15E ซึ่งเป็นขีปนาวุธรุ่นล่าสุดของจีนที่ออกแบบมาเพื่อใช้กับเรดาร์ AESA โดยเฉพาะ PL-15E มีระยะยิงที่น่าทึ่งถึงประมาณ 200 กิโลเมตร มาพร้อมระบบนำวิถีแบบ Active Radar Homing และระบบ Data Link ที่สามารถปรับทิศทางเป้าหมายระหว่างการบินได้ช่วยให้เครื่องบินสามารถยิงจากระยะไกลโดยไม่ต้องเข้าใกล้ศัตรูมากเกินไป นับว่าเป็นอาวุธที่เสริมขีดความสามารถให้ JF-17 สามารถต่อสู้กับเครื่องบินขับไล่ระดับ 4.5 หรือแม้แต่รุ่นที่ 5 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจาก PL-15E แล้ว JF-17 ยังสามารถติดตั้งขีปนาวุธระยะใกล้อย่าง PL-10 ซึ่งเป็นขีปนาวุธแบบอินฟราเรดที่มีความคล่องตัวสูงใช้สำหรับการต่อสู้ระยะประชิดโดย PL-10 มีระบบนำวิถีแบบ Imaging Infrared ที่สามารถล็อกเป้าหมายได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีสัญญาณรบกวนสูง และสามารถหมุนทิศทางได้ในระดับ High Off Boresight Angle ซึ่งทำงานร่วมกับหมวกนักบินแบบ HMD ช่วยให้สามารถเล็งและยิงได้เพียงแค่หันศีรษะ เมื่อพูดถึงภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน JF-17 ในปี 2026 มีความสามารถในการบรรทุกขีปนาวุธร่อนอย่าง CM-400AKG ซึ่งเป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ออกแบบมาเพื่อต่อต้านเรือรบโดยเฉพาะ มีความเร็วสูงสุดถึง Mach 5 และมีระยะยิงประมาณ 250 กิโลเมตร จุดเด่นของ CM-400AKG คือความเร็วและพลังทำลายที่สามารถเจาะเกราะเรือรบขนาดใหญ่ได้ นอกจากนี้ยังสามารถใช้โจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินที่มีการป้องกันอย่างแน่นหนาได้ด้วยเช่นกัน อีกหนึ่งขีปนาวุธที่ถูกใช้อย่างแพร่หลายบน JF-17 คือ Ra'ad-II ซึ่งเป็นขีปนาวุธล่องหนที่พัฒนาโดยปากีสถาน มีระยะยิงประมาณ 600 กิโลเมตร ใช้สำหรับภารกิจโจมตีเป้าหมายสำคัญในแนวหลังของข้าศึก เช่นฐานทัพเรดาร์หรือคลังแสงขีปนาวุธรุ่นนี้ติดตั้งระบบนำวิถีผสมผสานระหว่าง INS และ GPS พร้อมหัวรบระเบิดแรงสูงนับว่าเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ที่เพิ่มขีดความสามารถของ JF-17 ให้มีบทบาททางยุทธศาสตร์มากยิ่งขึ้น ในด้านการป้องกันทางอากาศ JF-17 ยังสามารถติดตั้งขีปนาวุธแบบ Air to Ground รุ่นใหม่ เช่น LS-6 ซึ่งเป็น glide bomb ที่สามารถวางระเบิดจากระยะไกลโดยไม่ต้องเข้าใกล้เป้าหมาย LS-6 ใช้ระบบนำวิถี GPS INS และมีชุดปีกที่ช่วยให้สามารถลอยตัวและเคลื่อนที่ไปยังเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ โดยมีระยะยิงประมาณ 60-100 กิโลเมตรขึ้นอยู่กับความสูงในการปล่อย JF-17 ยังรองรับขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์อย่างMAR-1ซึ่งออกแบบมาเพื่อติดตามและทำลายเรดาร์ของข้าศึก ช่วยในการกดดันระบบป้องกันทางอากาศของศัตรูMAR-1มีระบบนำวิถีแบบ Passive Radar Homing และสามารถปรับพฤติกรรมในการค้นหาเป้าหมายได้ตามความเข้มของสัญญาณเรดาร์ ในปี 2026 JF-17 Thunder ได้กลายเป็นเครื่องบินที่สามารถทำภารกิจได้หลากหลายด้วยอาวุธที่หลากหลาย โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเครื่องบินขับไล่หนัก หรือระบบอาวุธที่มีต้นทุนสูงมาก ข้อได้เปรียบนี้ทำให้ JF-17 เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับประเทศที่มีงบประมาณจำกัดแต่ต้องการเพิ่มศักยภาพของกองทัพอากาศอย่างจริงจัง สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือระบบการจัดการอาวุธที่ได้รับการปรับปรุงให้ใช้งานง่ายขึ้น ด้วยหน้าจอสัมผัสแบบ Glass Cockpit และระบบปฏิบัติการแบบ Open Architecture ที่สามารถติดตั้งหรืออัปเกรดอาวุธจากประเทศอื่นได้ในอนาคต ซึ่งหมายความว่า JF-17 สามารถพัฒนาและปรับแต่งได้ตามความต้องการของผู้ใช้งาน แม้ว่า JF-17 จะไม่ได้เป็นเครื่องบินล่องหนแบบเต็มรูปแบบ แต่ด้วยขีดความสามารถของขีปนาวุธที่ติดตั้งทำให้มันสามารถต่อสู้กับเครื่องบินล้ำสมัยอย่าง F-16 Rafale หรือแม้แต่ F-35 ได้ในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะเมื่อมีการยิงจากระยะไกลด้วยขีปนาวุธเช่น PL-15E สุดท้ายนี้ขีปนาวุธที่ติดตั้งกับ JF-17 Thunder ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธแต่เป็นส่วนสำคัญของยุทธศาสตร์การป้องกันและการรุกในสนามรบยุคใหม่ ปี 2026 จึงเป็นปีที่ JF-17 Thunder ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงศักยภาพของเครื่องบินขับไล่เบาราคาประหยัดที่มีความสามารถไม่แพ้เครื่องบินระดับสูงในโลก สำหรับใครที่ติดตามเทคโนโลยีทางทหาร JF-17 และระบบขีปนาวุธที่หลากหลายของมัน นับว่าเป็นตัวอย่างที่ดีขององค์การผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีที่ทันสมัยกับความคุ้มค่าที่กองทัพหลายประเทศสามารถเข้าถึงได้ หากคุณชื่นชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thai Arsenal ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ